ไปหน่อยนึง
ไรก็ธรรมดาครับ
ใช่เขาคือคนเนี่ยเขาสงสัยพี่อ้ายอย่างหนึ่งเขาบอกว่าการสู้ครั้งนี้เป็นการสู้เพื่อเปลี่ยนขั้วอำนาจอัปรีไปจันไรมาเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่
จะเอาทั้งอัปรีทั้งจะไล่ออกให้หมด
อ่าฮะ นะเขาอยากทราบวิธีการอ่ะมาวันที่28มาทำอะไร
มาเพื่อฟัง
ฟั
ความจริงที่เราตั้งกล่าวหารัฐบาลไว้ใน3เรื่อง
งความจริง
ความนะหรือ3เรื่องนั้นเข้าใจใช่ไหมไม่ต้องอธิบายซ้ำนะ
ค่ะ ที่วันนั้นพูดค่ะมีคลิปอยู่
ครับ ครับครับ
นะคะวิธีการที่บอกว่า3เรื่องนี้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญหรือเปล่า
ครับ เป็นไปตามรัฐธรรมนูญให้ผู้รู้จริงๆมาพูดนะ
ค่ะ
เช่นว่าหมิ่นเนี่ยหมิ่นพระบรมเดชานุภาพหรือยุยงเนี่ยเป็นยังไงแต่ไม่เอาเรื่องที่เขากล่าวนะมาพูดแต่ให้รู้ว่าคนนี้เป็นคนพูดหมิ่น
อือ ค่ะ
เมื่อไหร่ที่ไหนยังไงแต่ไม่บอกในรายละเอียดว่าหมิ่นเรื่องอย่างงู้นอย่างนี้ไม่
มีหลักฐาน
พูดซ้ำที่เขาพูด
หากวิธีการนั้นคือการกดดันทหารให้ปฏิวัติและรัฐประหาร ทหารเขาจะทำเหรอ
อ๋อก็ดีเลยสิก็นี่ไงทหารเขาจะทำเหรอมันก็ต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะ
อืม อืม
ขึ้นอยู่กับ
ขึ้นอยู่กับทหาร
ทหารแต่ว่า เราเนี่ยจะไปกดดันรัฐบาลด้วยกำลังคนของเรา
อืม
ในวันที่28บวก x 28เนี่ยเหมือน
อืม
จุดไฟติดนะถ้าติด
ค่ะ อืม
คนที่มาเข้าใจ
ค่ะ
แล้วเห็นด้วยที่เราพูดนักวิชาการพูดไปเนี่ยเขาบอกโอ้โหเจ๋งเลยนี่ไม่มีใครพูด
อืม
เขาก็จะไปขยายเหมือนสุมไฟกองใหญ่ขึ้นใหญ่ใหญ่ขึ้นจนเราตรวจสอบเนี่ยอย่างท่านเนี่ย
ค่ะ
ว่ามีคนเข้ามานี่เป็นแสนแล้วนะ500,000 แล้วนะ 600,000แล้วถามว่าวันนั้นจะมาไหมท่านก็บอกมาแล้วก็นัดเลย
อืม อืม
อีกวันนึง
อืม อืม
เดินไปรัฐบาลเลย
ไม่มีการออกไปไหน
ไม่มีแล้วเลิกก่อนค่ำแน่นอนครับ
ค่ะ ความปลอดภัยชัวร์ความสงบเรียบร้อยชัวร์
สูงเพราะขณะวันนี้ผู้บัญชาการนครบาลเขามาแล้วเขายืนยันว่าเขาจะดูแล
อืม ค่ะ
เราก็มีดูแลด้วยนะครับ
อืม เป้าหมายสูงสุดจริงๆเลยคือเปลี่ยนแปลงขนาดไหน
คือกวาดนักการเมืองลงทะเล
พอก็ลงทะเลแล้วใครจะมาดูอ่ะ
เอาก็นี่ไงประชาชนนี่ไงประชาชนนี่
ค่ะ
เหตุผล
อือฮึ
ท่านลองยกตัวอย่างถามเข้าไปกลับไปว่าท่านยังยกตัวอย่างนักการเมืองสักคนที่ทำให้ประเทศบ้านนี้เมืองนี้เจริญ
ค่ะ อือฮึ
ลองเอาสักคน
ได้
จากการอบรมสั่งสอนก็ได้หรือว่าจากการกระทำก็ได้
อือฮึ
สักคน
ค่ะ
ถามกันไม่เอานักการเมืองเนี่ยเพราะมันไม่ดียังไงหรือหาคนดีให้ผมดูสักคนหนึ่ง
ใช่ อืมได้ค่ะแล้วก็มีที่วันนี้เรื่องราววันนี้ก็ยังมีคนสงสัยไว้ล่วงหน้าไว้แล้วเรื่องที่วันนี้ท่านคุยกับ
ครับ ดี เฉลิม
ร้อยตำรวจเอกเฉลิมใช่เขาก็บอกว่าเป็นเรื่องของการต่อรองกันหรือเปล่า
ครับ ไม่มีเขาแถลงชัดเจนกับสื่อแล้วนะบอกไปเลยว่าเขาแถลงชัดเจนกับสื่อแล้ว
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
มากินข้าว
อืม
แล้วมาพูดคุยกันถึงแต่เรื่องความเก่า
อืมคนกังขาในส่วนหนึ่งคือหมอตุลคนมองว่าหมอตุลทำเพื่อการเมือง
อ๋อ
และอันนี้คือเกี่ยวกับหมอตุลแต่คือว่านี่คือในถามไปที่เขานั่นเลยนะ
ไม่ใช่นี่หมอตุลก็เป็นแนวร่วมเป็นองค์กรหนึ่งที่มาร่วมด้วยก็ไม่ใช่
อืม ค่ะ ไม่เกี่ยว เพราะฉะนั้น
เกี่ยวแต่ว่าไม่ใช่ทั้งหมด
ไม่